เอาละครับ อีกข่าวหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันเลยนะครับกับกิจกรรมที่ผ่านมานะครับก็กล่าวถึงในเรื่องของ ไอแบงก์ นะครับที่ได้มาร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ ไอแบงก์ ได้ร่วมกับ 3 แบงก์รัฐนะครับเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งที่ 5 ก็ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการชุมชนซื่อสัตย์ระหว่าง ไอแบงก์ กับมัสยิดมูฮัมมาดียะห์ แล้วก็ได้มีการมอบวงเงินสินเชื่อ โครงการชุมชนซื่อสัตย์แก่ผู้แทนมัสยิด อุลลูมุดดีนิยะนะครับเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบครับติดตาม รายละเอียดของเรื่องนี้นะครับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ ไอแบงก์ ก็ได้ร่วมกับสถาบันการเงินของรัฐ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า SFI นะครับอีก 3 แห่งก็ประกอบด้วย ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมแห่งประเทศไทย SME Bank ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย Exim Bank และบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงาน มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน ครั้งที่ 5 อำเภอหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 มกราคม 2566 ตามนโยบายของกระทรวงการคลัง และธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อแก้ไขหนี้สินของประชาชนอย่างครบวงจร ให้คำปรึกษาและความรู้ทางการเงิน พร้อมเติมทุนในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืนครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายผ่านวิดีโอ และนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ให้เกียรติเป็นประธาน หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ให้เกียรติเยี่ยมชมบูธธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย พร้อมร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการชุมชนซื่อสัตย์ระหว่าง ไอแบงก์ กับมัสยิดมูฮัมหมัดียะห์และมอบวงเงินสินเชื่อ โครงการชุมชนซื่อสัตย์แก่ผู้แทนมัสยิด อูลูมุดดินนียะนะครับเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบของพี่น้องมุสลิม ในชุมชนพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งก็มีนายทวีลาภฤทธาภิรมย์กรรมการและผู้จัดการธนาคาร ได้ให้เกียรตินะครับให้การต้อนรับร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม และเป็นผู้มอบวงเงินสินเชื่อดังกล่าวด้วยครับ นายทวีลาภฤทธาภิรมย์กรรมการและผู้จัดการธนาคารได้เปิดเผยครับว่า นอกจากธนาคารจะให้การช่วยเหลือลูกหนี้ของธนาคารแล้ว ไอแบงก์ ก็ยังได้จัดทำโครงการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมในชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศ ให้หลุดพ้นจากหนี้นอกระบบ ตลอดจนให้เงินทุนสร้างงานสร้างอาชีพ ผ่านโครงการชุมชนซื่อสัตย์โดยอาศัยมัสยิดนะครับทำหน้าที่ในการคัดกรองพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนเข้าร่วมในโครงการครับ และปัจจุบันได้มีมัสยิดร่วมโครงการกับธนาคารแล้วจำนวนทั้งสิ้น 1,250 แห่งครับ และในโอกาสนี้ก็เลยขออนุญาตในการเชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงที่สนใจมาร่วมงานนี้ได้ในระหว่างที่ 27 ถึง 29 มกราคม 2566 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับและเรายังมีเสียงสัมภาษณ์มาฝากครับของนายทวีลาภฤทธาภิรมย์กรรมการและผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยครับ
การชุมชนซื่อสัตย์เนี่ยเราริเริ่มมาประมาณ2ปีแล้วนะครับงั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ก็เกิดขึ้น2ส่วนก็คือเราสัปปุรุษก็คือพี่น้องนะครับที่อยู่ในมัสยิดที่ถือเป็นแกนหลักเนี่ยนะครับ มารับการสนับสนุนด้านการเงินซึ่งเราก็จะส่งตรงไปที่ทางตัวแทนมัสยิดหรือเรียกว่าตัวมัสยิดก็ว่าได้นะครับเพราะสิ่งที่พี่น้องจะไปทำก็คือการไปอาจจะปิดหนี้นอกระบบ หรือเอาไปสร้างอาชีพใหม่ๆนะครับหรือใช้ในชุมชนต่างๆก็เป็นเรื่องที่เราจะดำเนินการอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเซ็น MOU กับมัสยิดที่มีความประสงค์จะเข้าโครงการ ผมก็เรียนว่าหลักการของชุมชนซื่อสัตย์เนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือว่าเป็นการสนับสนุนเข้าไปในชุมชนเรียกว่าฐานรากแล้วกันนะครับให้เขามีโอกาสในการปิดหนี้นอกระบบให้เขามีโอกาสในการฟื้นธุรกิจหรือฟื้นตัวเองเพราะฉะนั้นจำนวนเงินมันจะไม่มากนะครับแต่เป็นเรื่องที่พี่น้องก็จะดูแลกันเองซึ่งก็เป็นโครงการที่ผมก็ย้ำอีกครั้งเหมือนกันว่า ในวิถีชีวิตของความเป็นพี่น้องมุสลิมเนี่ยผมคิดว่าหลักที่เขามีวินัยนะครับมีความรักมีความผูกพันกันจะเป็นจุดที่ทำให้โครงการอันนี้เดินไปได้อย่างที่น่าสนใจเราก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่เราริเริ่มทดลองแล้วก็นำร่องในบางพื้นที่ก็จะเรียนรู้และจะปรับแก้ไปตามขั้นตอนนะครับก็งาน มหกรรมร่วมใจแก้หนี้ครั้งนี้ที่หาดใหญ่สงขลานะครับก็ถือเป็นครั้งสุดท้ายที่ภาครัฐจัดนะครับธนาคารอิสลามก็ถือเป็นเจ้าภาพร่วมในพื้นที่อันนี้ เราเองก็มีความภูมิใจในฐานะที่เป็นพื้นที่ที่ต้องถือว่าเป็นพื้นที่หลักของเรานะครับผมต้องย้ำอีกครั้งว่าพื้นที่ภาคใต้เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของธนาคารที่เราให้ความสำคัญเพราะฉะนั้น ก็อยากจะชวนนะครับพี่น้องไม่จำเป็นเฉพาะพี่น้องมุสลิมนะครับพี่น้องทั่วไปนะครับ ก็เข้ามาเยี่ยมชมบูธนะครับเยี่ยมชมบูธเนี่ยไม่พอผมคิดว่าการพูดคุยกับพนักงานหรือตัวแทนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเองทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยหรือทุกสถาบันการเงินไม่ว่าภาครัฐหรือเอกชนเนี่ย ก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีทางเลือกในชีวิตมากขึ้นเขาจะแก้ปัญหาหนี้ที่มันหมักหมมได้อย่างไรนะครับ ผมย้ำอีกครั้งว่าการมีหนี้เนี่ยทุกคนก็ตื่นมาก็คงจะหงุดหงิดอึดอัดใช่ไหมครับงั้นผมคิดว่าการที่เข้ามางานต่างๆพวกนี้แล้วเรียนรู้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีทางออกนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนใน3วันนี้วันนี้เป็นวันที่1นะครับก็ดูได้รับความสนใจอยู่พอสมควรทีเดียวครับ
<laughs> เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะครับไปกับมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจรครั้งที่ 5 ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับก็เรียกได้ว่าได้มีมิติต่างๆในการที่จะนะครับแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะครับนะฮะในเรียกได้ว่าหลากหลายมิติกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าประชาชนคงจะมีกำลังใจนะครับในการที่จะขยันทำมาหากินแล้วก็กำจัดหนี้นั่นเองนะครับภายใต้นะครับหลักการแห่งความพอเพียงนั่นเองนะครับใครก็ตามที่สนใจก็มีเวลาเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะไปติดตามนะครับได้เลยทีเดียวนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาตินะครับของมอ.นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นอะไรนะครับที่ดำเนินไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคมเลยทีเดียวครับ